สวัสดีครับ มาแล้วนะครับ รายการร้ายสาระนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาชม พระที่พศลึกลึก อ่าเป็นพระยุคกลางอะไรฮะก็พศก็ใช้ได้อยู่สักเหรียญหนึ่งนะฮะ เหรียญนี้นะฮะก็อาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ อ่าเหรียญไม่ค่อยสวยนะครับอ่าสภาพเก่าหิ่ง <laughs> เป็นเหรียญทองแดงกระไหลเงินนะครับเหรียญนี้นะฮะ หลายๆท่านก็เคยอาจจะ เห็นผ่านตากันมาแล้วนะครับ เหรียญนี้นะฮะชื่อเหรียญนะพระนิรันตรายนะออกวัดปีชากุลนะฮะ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับปีสองพันห้าร้อย สิบสามนะฮะข้างหลัง หรือเหรียญสุจิปุริ <laughs> เพราะว่าเขาเขียนตรงตรงไอ้โค้งๆนะฮะเขาเขียนไว้สุจิปุริอ่านได้แค่ตัวเดียว อ่าเหรียญนี้นะฮะก็สร้างใน ที่ระลึก ในการวางศิลาฤกษ์นะฮะในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็ สมเด็จพระสังฆราชนะฮะสมเด็จญาณสังวรนะครับ เสด็จเททองหล่อนะฮะแล้วก็เป็นที่ระลึกในการวางศิลาฤกษ์อ่า เขาเรียกอะไรนะ อาคาร อาคาร เรียนไหม <laughs> อาคารปฏิบัติธรรมเอออะไรนี่ไหมประมาณนั้นนะฮะเกี่ยวกับสงฆ์นี่แหละ นะครับ ก็ สร้างที่ระลึกนะฮะก็ปลุกเสกโดย หลวงพ่อเอียนะฮะหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน แล้วก็เกจิ คณาจารย์อีกหลายท่านนะครับแล้วก็คณะสงฆ์ของจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ ไม่ไม่ค่อยปรากฏในสารระบบ นะฮะคือคนรู้จักน้อย รู้จักอาจจะเป็นเพราะคนรู้จักน้อยแล้วก็น้อยมากมั้งนะครับ แล้วก็ลักษณะเหรียญนะฮะก็อาจจะไม่ถูกใจมั้งคำว่าเหรียญคนเราเอ่อไม่ใช่คนก็อยากจะ ชอบเป็นเหรียญเสมาเหรียญรูปไข่อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับก็เลยเหรียญออกมาทรงนี้ก็เลยดูไม่ค่อยถูกใจ ผู้เช่าหาประมาณนั้น หรือเปล่านะฮะก็เลยไม่ค่อย อ่าได้ได้เรียกเลยนะ ได้เห็น ตามกระแสนะฮะ แต่ก็ เป็นพระที่พิธีดีนะครับพิธีใหญ่ นะครับพิธีใหญ่ด้วย นะครับเกจิ ปลุกเสกในในยุคนั้นนะก็ ก็เก่งนะมีชื่อเสียงนะมากมายนะครับ แต่ ราคานะครับราคาก็ยังไม่แรงนะฮะราคาก็อยู่ยังอยู่ที่หลักร้อยอยู่ ร้อยสองร้อยสามร้อยเต็มที่ก็ไม่เกินสามร้อยนะก็ถือว่าเป็น เหรียญที่พศ ใช้ได้นะครับพศของเหรียญปีสองพันห้าร้อยสิบสามเนี่ยก็ถือว่าลึกใช้ได้นะครับแล้วก็พิธีก็ ใหญ่นะฮะ พุทธคุณ ก็ แคล้วคลาดปลอดภัยมีพุทธคุณดีแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญพระนิรันตราย ปีสองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ อ่า ก็ สำหรับใครที่มองหานะฮะของดีราคาถูก <laughs> ของดีราคาถูกเปลี่ยนไปด้วยพุทธคุณนะฮะใครอยากได้นี่แหละฮะอย่างว่าจะไปเช่าเหรียญหลวงพ่อเอียนะฮะที่หลักๆราคาแพงๆเราสตุ้งสตังไม่ถึงอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับเหรียญพระนิรันตราย ปีสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับ ก็ เอามาให้ชมเพื่อเป็นแนวทางในการเช่าหาบูชานะครับปัจจุบันนี้เก๊ก็ยังไม่มีนะฮะเก๊ยังไม่ไม่เจอเท่าไหร่นะฮะเพราะว่า คนยังไม่ค่อยอะไรนะให้ความนิยมนะครับผม แต่ถ้าเราเช่าเพื่อ แขวนบูชาเอาพุทธคุณก็ แนะนำเป็นเหรียญนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ สำหรับรายการไร้สาระนะทำคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กๆน้อยๆในการ ทำคลิปกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดี ครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ